ไม่ใช่รถผมมันไม่ล็อกรถเป็นรถไม่ล็อกพี่เมย์มันชน
แดงก่อนได้ป่ะไฟฟ้ามึงเลือกกันคันนึงดิ
ไม่ช่วยกันยัดก่อนยัดก่อนต้องเอาคันนึงจะเอาคันไหนเลือกเลยพี่พอสต้องเลือกต้องเลือก
คุณปู่ได้
รถรถใครแดงๆวะขึ้น
ยัด
รถมันแดงรถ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 ตรวจทองแดงมัน
รถไฟฟ้ารถมันไม่ใช่หรอแดง
มันอุ้มนะ
เจ้าคันไหนเจ้าคันไหนช่วย
จัดเลย
ช่วยกันยัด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 
โอเคพออยู่บนตึก
ยัดก่อนยัดยัดคุณปูมายัดคุณปูนะปั๊มนะปั๊มเข่านะปั๊มมาช่วยกันยัดยัดยัดเอานาโนให้แตกก่อนคันนึงมายัดมายัด
เกมนะ
ไปไหนวะ
ก่อนนะพี่
ยืนนานแล้วเพื่อน
อยู่ตรงข้างทาง
ฟอยเหรอใช่ปะ
พอเต็มเลย น้ำมันกูหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูมีเวลาคุกกว่าเพื่อนเหลือสองนาที
เดี๋ยวพี่มันหล่นอยู่ตรงทาง
อยู่ไหน
มันลงซ้ำหน้าปั๊มมันลงซ้ำมันลงซ้ำเพื่อนเรา
ยิง
ใครลง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเพื่อน
เราตกใช่ไหม
อยู่เยอะนะพี่มันอยู่เยอะนะ
เราตกเราตก
ใครวะใครมันใช่ไหมเนี่ย
ไทยคานใครวะเพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยเราต้องเยอะกว่า
เราเยอะมาให้หมดมาให้มาลงมาให้หมดมาลงมาให้หมด
เออเพื่อนกูเด้งคุกนะไอ้เหี้ย
พี่กูก็จะเด้ง
ตรงนั้นเป็นไงบ้างผมไปโฉบยิงนะผมมีศพนะ
หน้าโรงพยาบาล
ว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยมัน
กูเจออาแปดแล้ว
รถส้นตีนอะไรเนี่ยรถอย่างควาย
มาพี่ตรงเนี้ยลงหน่อย
รถกูจะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปลงเองผมไม่มีนาโนนะยังไม่ได้ซ่อมมา
ลงทางกูกูกูมีปืนกูยิงได้
เพื่อนมา
กูจะเด้งคุกว่ะ
ตรงไหนวะ
เอ้ยใครวาง อี เอ็ม พี หน่อยดิโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
หาย
ไม่มี
ผมวางให้ผมวางให้
มันไม่ได้หอเพื่อน
โจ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 อะไรแค่นอะไรเอ้ย
กันทองมากันทองมากันทองมา
รอรอใครนี่ใครนี่ใครนี่มามามาอุ้มได้บ้างมาอุ้มได้บ้างมาอุ้มได้บ้างมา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 ตามไรแค่นมาตามไรแค่นมามาอุ้มหน่อยมาอุ้มหน่อย
กูนะสามสิบมันเอากูเอาดิเอาดิเอาดิ
กูหมอวิลลี่ไอ้สัส
เออมาอุ้มหน่อยมาอุ้มจะเด้งจะเด้งคุกจะเด้งคุกมาตามมาตามมา
ออกมาดิออกมาไกลกว่านี้ดิ
กูเด้งนะไม่มีคนอุ้มไอ้เหี้ย
ต้องโอ้เด้งคุกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยกลับไปเล่นไฟเลย
เออเดี๋ยวกลับไป
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ปัญหาว่ะไอ้เหี้ยชีวิตนี่แม่งเอ้ย
มึงไปเล่นเขากันหมดเลยอ่ะ
เอามันลงมาดิ
ลงเขามาดิ
กำลังขับไปเจอนะเพื่อนกูเด้งคุกไอ้เหี้ย
มันเยอะนะเว้ย
เขาเยอะจัดเลย
เล่นยืนนะเล่น
เดี๋ยวกูยิงพี่อยู่กูเอากูเอาศพมานะ
ไอ้แค่เท่าของใครวะ
น้ำมันตาย
อัน
ไอ้เหี้ยหัวเหลืองดิยิงเหี้ยหัวเหลืองดิ
กูนี่กูจะลงไปเล่นลงไปดิกูไม่มีนาโน
กูกูไอ้เอ็กแดงกูกู
กูศพออกให้กูล่อสามสี่มาแล้วหนึ่งคันโง่
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ที่ขึ้นเขาแล้วนะ
พอตายฟังกูพี่พอตายบนเขาไอ้เหี้ยเอ้ยหมด
เยอะมากเลยอีเหี้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
เอ้ยเราก็เยอะนะเราต้องเยอะกว่ามันดิ
แล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนเราอ่ะโดนหมดแล้วเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ยิงให้อยู่วนยิงให้อยู่
ยิงไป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 ยิงแต่ไม่มีคนลงไปเล่น
มาพี่พรหน่อยดิมาพี่พรหน่อย
คนลงไปเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ลงไปชุบซี่
ใครเอาศพ
มี เอ็ม พี ป่ะมี เอ็ม พี ป่ะต้องวาง เอ็ม พี ไหม
ยิงกูได้ยิงกูได้ยิงกูได้กูชุบพี่พออยู่
กูไหมเพื่อนเล่นอยู่ตีนเขามาช่วยเพื่อนดิ
แล้วแคนหอมมันนะแล้วแคนหอมมันนะ
ไปไปช่วยตีนเขาหน่อยไปช่วยตีนเขาหน่อย
มาเล่นตรงสีขาวได้ป่ะโดดลงมาเล่นตรงสีขาวได้ไหม
เอ้ยโหลบนบนเขาลงไปเล่นข้างล่างดิ
มาเล่นข้างล่างบอกเพื่อนหน่อย
มาค้างหน่อย
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยวาง เอ็ม พี หน่อยใครมี เอ็ม พี วางให้หน่อยดิ
มึงลงมาเล่นข้างล่าง
โอ้ฮอมาเพียบเลยว่ะ
อยู่
ลงมาเล่นข้างล่างกูโดนซ้ำ
หัวเหลียงหัวเหลียง
มาสามพีพีสามพีสามจอดนิ่งนะโอชิโอเคโอเคสามสาม
จิงนาโน
มาตามตรงนี้ตามกลางถนนคนหนึ่งดิตามถนนน่ะ
แล้วยื้อไว้ยื้อไว้
ตีมัน
กลับมาข้างล่าง
กลางถนนมาตามคนหนึ่งดิ
ไอ้ปืนขึ้นรถหน่อยนะบ้าปืนไอ้เชี่ยมันนี่
เบอร์ยิงนะสาม
ไล่ปืนบนรถมันหน่อยเดี๋ยว
โหลยต้มมึงอยู่ไหนต้ม
ปืนกลางถนนลุก
อยู่ในไฟอยู่ในไฟ
มึงขึ้นหน้าแปดมาแล้วต้มขึ้นหน้าแปดมาหน่อย
สวยสวยสามสวย
พี่เบอร์ตายแล้วไปเลย
ขึ้นหน้าแปดมาหน่อยต้ม
มันมีผู้หญิงคนนึงมึงเห็นไหมโอเชียผู้หญิงคนนึง
โอชิขึ้นรถได้ป่ะ
หนึ่งพีสามพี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 ถือให้ผมบ้างผมเดี๋ยวผมอันนี้ให้
ขึ้นรถ ขึ้นรถให้ได้
คนไอ้
ตายหมดเลยที่พี่เบอร์บอกอะตายหมดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ขอ เอ็ม พี หน่อยดิใครมี
ไล่จอนอยู่ไล่จอนอยู่
กระสุนกูหมดนะ
ดีข้างนอก
ต้องเอาไปเติมต้องเอาไป
ใครเอ็ม พี วางให้หน่อยกลางถนน
ยิงกลางไฟยิงกลางไฟเอโอชิหันขวาดิ
กูยิงอยู่พี่
ขวาขวาโอชิขวาเนาะ
ล้ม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 เอ้ยมีนาโนช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัวเนี้ย
บูบี้ตายพี่บูบี้ตาย
กูลงรถไม่ได้บนเขา
เพื่อนหน่อยข้างหลังข้างหลัง
ขยับไปก่อน
เสร็จกู
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่ให้ลงรถไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ลง
มาขึ้นรถดำขวามือพี่พอผมเล่นเองพี่พอมาขึ้นขึ้นรถดำขวามือ
ไปไหนวะ
ไอ้กูลงรถได้คอติต้าบนเขา
ลงกลางกลางถนนกลางถนนมามามายิงปืนมาหน่อย
พี่พอไปขึ้นรถดำดิ
มันมันขี่วนไปอยู่กลางถนนนะ
เลยหนีเลยออกเลยออกเลยเอาแปดกลับไปวนให้เพื่อนเลย
ก็บนเขานะกูลงรถไม่ได้
คนให้เอาชี
ไอ้เหี้ยลงอีกแล้ว
เอ้ยกูยิงให้อยู่
งั้นโดนนะเว้ยฮัลโหล
กูลงบนเขากูลงบนเขา
ต้องลงมา
ช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
มาเล่นข้างล่างมาเล่นข้างล่าง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วมาช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยกูลงรถไม่ได้
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยทิ้งศพเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เอโก
หลัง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 โอชิหลังโอชิหลัง
ปืนมายิงกับกูได้ป่ะโอชิ
ไหนวะเอสไหนเอสไหน
ในวอลรถ
มันจะมาชุบที่กูนะตรงเนิน
ผมยื้อให้
ปืนมายิงฟรีตรงเนินปืนมายิงฟรี
เฮ้ยชูเพื่อนกลางไฟหน่อยชูเพื่อนกลางไฟหน่อยชูเพื่อนกลางไฟหน่อย
กระจกตึกกระจกสามคันสามคันพวกมันทั้งนั้นเลยสามคันพวกมันทั้งนั้นเลยกูจะโดนซ้ำ ตึกกระจกตึกกระจก
ยังกูกูโดน
เดี๋ยวอันนิน
มา
นะออกทางไหนอะ
ถือศพหน่อยเพื่อนฮัลโหลใครใครฆ่าแล้วมึงถือศพเปลี่ยนปืนหน่อยดิ
กูวิ่งออกไป
ไอ้มาอีกมาอีกไฟยังไม่เคลียร์นะเว้ยมาอีกเว้ยเพื่อนตายเยอะ
รีเพื่อน
เพื่อนหน่อยไอ้รีเพื่อนหน่อย
นะกูต้องกลับนึง
ไอ้หลัง
หลังหลังหลังพี่ชิน
เอามารับละ
ไปจับปืนมันได้
รถปู่พี่รถปู่เอาหน่อยดิรถปู่อ่ะ
ใครอะเปลี่ยนไม้ดิ
กดให้ซ้ำดิตรงเสาไฟอ่ะซ้ำเลยกูเล่นให้
คือเพื่อนหน่อยดิเพื่อนหายวะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนถือศพนะบนเขา
พี่
เฮ้ยกู
ปืนขึ้นไปบนเขาหน่อย
เพชรเลยแค่หลังเพชร
กูต้องตามหน่อยกูพี่
มึงครบหลังไฟหน่อย
มึงเห็นพอสมาปะเนี่ยไทยคานเนี่ยไทยคานเนี่ย
ในพุ่มในพุ่มเพื่อนโดนซ่อนบนเนิน
ไล่อยู่ไล่อยู่พี่ผมผม
ได้ปะ
ไม่เล่นไกลๆเอ้ยรถมันมาเว้ย
มึงไม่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 ตอนนี้มึงหาศพแอบหน่อยอย่าถือศพเล่นเชื่อกูคนเราน้อยมากมึงมีคนเล่น
ในพุ่มเอาแอบในพุ่ม
เออคนเราน้อยมากเอาศพแอบก่อน
ผมนาโนนะนาโนผมแตกเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
เหมือนกัน
เอ้ยเพื่อนกูเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนบ้างบอกหน่อยหาศพเพื่อนหน่อย
หาหาในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนในพุ่มเนี่ยเห็นเห็นไฟฟ้ากูวะ
เพื่อนโดนตรงกลางเพื่อนโดนมา
เอ้ยรถถือศพนี้เพื่อนเราปะ
พี่พี่พี่วินดี้พี่วินดี้
ยิงกลางถนนหน่อยยิงกลางถนนให้หน่อย
เอ้ยมันนึกว่าไงว่าไง
ปืนกลับขึ้นรถได้ไหมปืนปืนกลับ
เฮ้ยมาเอาเพื่อนหน่อยมาเอาเพื่อนหน่อย
ผมมีศพพี่ต้องเอา
ผมมึงต้องรีเพื่อนให้หมดว่ะ
อย่ายิงกูนะกูมีนาโน
เพื่อนอยู่น่ะ
โอ้ยแม่งกวาดคน
กูมีนาโนนะกูมีนาโนอย่ายิงกูนะ
เฮ้ยกูจะรีเพื่อนกูจะรีเพื่อนกูจะรีเพื่อนยิง
เอาพี่เห็นแล้วพี่ผมโดนอยู่
ไม่อยู่ไหน
มากลางไฟอีกได้ปะ
ไปเลยพี่อยู่กลางไฟเลย
ฮัลโหลอยู่บนเขาตรงเนี้ย
พี่พี่พอด
เอ้าเอ้า เฮ้ยแล้วทำไมมีแต่มันนะ โอ้ยเหี้ยแม่งเป็นล้านเลยอะ
ไฟตรงไหนไอเมย์เดี๋ยวไปเติมได้กู
สามล้านสามล้านมีฮอมีตอรอนะ
โอเค
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนได้ป่ะชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนอยู่เนี่ยกลางถนนมีใครเอาเอาเพื่อนหน่อยได้ปะ
ต้มรับกูหน่อย
ชุบอีกชุบอีกขวาเอโอชีตายโอชีตายโอชีตายชุบโอชีหน่อย
เพื่อนเพื่อนโดนในพุ่มเนี่ยเพื่อนโดนในพุ่มเนี่ยพี่พี่พอซ้ายซ้ายซ้าย
โอชีแล้ว
พี่พอซ้ายพุ่มนี้พี่พอ เนี่ยพุ่มเนี่ยพุ่มเนี่ยผมมีโซ่
กลางไฟอีกได้ปะไอ้สัตว์
อ่าน้องกูแตกโอ้โห
เพื่อนเพื่อนตายกลางถนนดีกว่า
หน้าโนหมด
กูไปชุบไอ้ไงมึงรอกูไม่มีนาโน
เฮ้ยผมผมต้องหนีมันมันจับผมละมันเสียสองถ้าผม
กูโดนซับอยู่นะ
ส่งรถนาโน
ซ้อมฝั่งปั๊มนะ
โดนซับอยู่นะโดนซับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เป็นไงวะกูกำลังจะเข้าไป
เฮ้ย
ตาด่วนเลย
มันถือศพเพื่อนนอนอ่ะกลางถนน
อะไรนะ
ยิง
ไอ้กูโดนซับอยู่กลางถนนนะ
ไปลงกล้วย
ขาดเลยวะ
ปั๊มกูไม่ตายมึงตายนะ
ตรงขาวๆที่แรกอ่ะ
มึงไม่มีกันเลยเหรอวะไอ้เหี้ยมึงบ่นเรื่องรถกันเนี่ย
ล่วงล่วงตรงขาว
ไม่ขึ้น
ปืนมาวนหน่อยดิปืนน่ะ
พี่กำลังไปแป๊บนึงพี่กำลังไป
จะมาซ้ำกูนะบนเนินบนเนิน
เลิก
ยิงไม่ได้ว่ะลูกกดยาวกดพังนะ
เลิกกันนี้
เฮ้ยมึงขึ้นมาหน่อย
โจตรงไหนโจ
โอ้ยเอ้ยกล่องซ่อมก็ไม่มีเฮียชีวิตมันพร้อมอะไรบ้างวะ
ชุบออได้ด้วยไหนโจปั๊มไหน
มีศพมี
มีชุบออปะชุบออหน่อยมีไม่มีอยู่ที่บูบี้อ่ะ
กดแล้วกูจังหวะหนึ่งได้ปะ
ฮัลโหลฮัลโหลขึ้นรถบนไฟหน่อยดิเราอะขึ้นรถบนไฟหน่อยดิ
ตรงไหนตรงไหนพี่เลิกตรงไหน
โอ้แม่ง
ที่ไฟอ่ะบิลลี่
โอ้ที่ไฟแม่งมีแต่มันละ
บูบี้มีชุบออ
มีอยู่ตรงไหนล่ะให้หนูไปตรงไหนหนูโดนซ้ำอยู่เนี่ยบนเนิน
กูว่ามีชุบ
บูบี้ไม่ต้องละ
อ่ะลูบี้เรามาถนน
พี่ยิง
อันนี้กลับมาหน่อยกลับมากลางไฟหน่อย
ยิงให้อยู่มีนาโนยิงให้อยู่พี่ให้อยู่พี่ดูอยู่
ยิงอีกได้ไหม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 
ห่วงซ้ำบิล
ยิงอีกหน่อยยิงอีกหน่อยหาเพื่อนชุบก่อนหาเชื่อมเพื่อนชุบก่อนอย่าเพิ่งซ้ำหาเพื่อนชุบก่อน
เอาชุบออเนี่ยตรงกอนเห็นไหมลูบี้เข้าไปเข้าไปนั่นแหละเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละเออ
ชุบเพื่อนก่อน
ชุบแล้ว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 
พี่พอชุบชุบเลยพี่พอชุบเลยชุบเลย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเกิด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 
ชุบยังพี่พอชุบยัง
ชุบออแล้วชุบออแล้ว
พี่เอาเผื่อเพื่อนก่อนพี่เอาเผื่อเพื่อนก่อนกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่พี่เอาเผื่อเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนก่อน
เรายิงพี่อยู่เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
เพื่อนมี
เพื่อนอยู่ตรงข้างศพกูเนี่ยตรงรถกูเนี่ยเห็นป่ะรถ อาร์ แปด กูอะ
มันเอาไปกลับบนเขาไกลเลยพี่
คุมึงต้องออกไปช่วยอีกว่ะ
เชี่ยเกือบตายสัตว์
เพื่อนเราอุ้มเยอะขนาดเลยเหรอ
ไม่กูหยิบศพเพื่อน
ผมอุ้มอยู่นะ
เยอะเยอะอยู่
อุ้มอยู่ไอ้เหี้ย
เพื่อนก่อนได้ไหม
ไฟตรงโรงพยาบาลนะ
เพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนโดนถือครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยื้อไป
อยู่ตรงตีนเขาเนี่ยมึงเห็น อาร์ แปด กูไหมเนี่ยกูอยู่ตรงตีนเขาเยอะเลย
ไม่พี่ลงไปชุบแล้วพี่โบวี่ผมมีศพ
เพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งตีเขา
เฮ้ยมึงหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อน
กินชุบเพื่อนก่อนพี่กิน
วองถือไปได้ปะวองถือไปได้ปะวองถือไปก่อนได้ปะวองถือไปก่อนวอง
เปี้ยผมรุนจับตาย
มายิงกูดีอะไร
เพื่อนหน่อยเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
เออ
ออกไม่หมด
เออแปดมันมาจับ
โดนน้องกูเด็กขี้ควยป้าทำอะไรป้าทำอะไรป้าไม่ปาก
เหี้ยนี่ก็โดนกูเยอะ
ปืนเราไปไหนหมดวะเออจริงปืนมันอยู่บนรถชิวเลยอ่ะ
พี่ต่อถือหน่อยพี่ต่อถือหน่อย
โอ้โหดำแม่งกลืนว่ะแลกแท็กกูนอนเหงาอ่ะปืนมันวนได้ตลอดเลยเว้ยปืนมันวนได้ตลอดเลยแต่ปืนเราแม่งโดนเว้ย จะกระสุน
มันมีปืนยิงฟรีอยู่ฝั่งเขานะ หลังกำแพงมีปืนมันยิงฟรีอยู่เห็นไหม
จักจะกระสุนหมดอะไรหมดนั่นแหละไอ้ชีวิต กล่องซ่อมก็ไม่มี เดี๋ยวเด้งคุกเดี๋ยวรถความมีอะไรก็ไม่รู้วันนี้
หลังกำแพงเพื่อนตายปะ ดึงศพออกมาได้ปะไอ้มันมันหลูบ
มีสวย ใครอะ อา แปด พี่เบอร์วี่เหรอ
ปืนปืนมันมานะไอ้รอยข้างหลังอะ อาแปดข้างหลังเนี่ยพี่
อุ้มกูบอกกูไปนั่งเล่นโรบอกแล้ว
วิ่งไปเนินฝั่งกระจกนะ
ลองดูศพในพวก
โอ้ชนะสองไฟเราอุ้มไม่ได้เลย
เห็นปะ
ไหน ตรงไหน
จะได้อยู่นะ
ในพุ่มนั้นเออนั่นแหละ
มาเอาศพบนเขาดิมาศพบนเขานะมาเอาศพบนเขานะ
อุ้ยเย้ที่
มีมีมีเหมือนมีเพื่อนอยู่ในพุ่มเลยพี่ ไอวองใช่เกลไหมสรุป
ได้นั่งโรสลอยว่ะ อุ้ยหนึ่งหนึ่ง ไอ้กาลิวอยู่ไหมวะ
ห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลย
นาโนผมหน่อย
ห่อเลย
ไม่มีหอกูไม่มีหอเฮีย
เกลสองสามหกสองเกลมี
โทษ
ขอหอหน่อยดิ
หลานัดจังวะ
หอยหน่อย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 พี่เกลพี่เกลหอหน่อย
สวยสวยสวยมึงมึนเหรอมึงเอ๋อเหรอตำรวจมานะ
ผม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 หอยหน่อยลงมาหอยหน่อยลงมาหอย ห่อให้เลยห่อลงห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เล่นห้าสิบใบครับเฮีย
ห่อห่อเลยห่อเลย
เหลืออีกสามศพ
เดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อย
สวย สวยพี่เบลลี่ สวยอุ้ยนาโนแตก
ใครใครใครมือว่างมามาเคลียร์ตรงที่ที่ที่ไฟเด็กใครมือว่างมาช่วยเคลียร์ตรงที่ไฟเด็ก
กูนั่งรถเฮียอะไรเนี่ย กูนั่งรถเฮียอะไรเนี่ย